ปีใหม่แมป หมดไป1 เดือนแล้ว ไว การมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นี่ไวเหลือเกิน เวลาทำความดี มันไว แต่ถ้าเวลาทำบาปนี่มันเหมือนมันมากมายยืดยาว ทำได้เยอะเหลือเกินหลายอย่างหลายเรื่อง ทำผิด แต่ถ้าบอกทำที่ถูกนี่โอ้ยเดินจงกรมแป๊บเดียวชั่วโมงนึงนะ แต่ถ้านั่งฟุ้งซ่านคิดถึงแต่เรื่อง สัพเพเหระแล้วก็โอ้ ยืดยาว หลายเรื่องเหลือเกินนะ แป๊บเดียวคิดได้ตั้งหลายเรื่อง มากมาย นะ อันนี้ต้องการ ให้เรามีสติ ตรึกตรองนะวิมังสา วิปัสสนา สำนักวิปัสสนานี่คือนี่แหละ จะนึกจะคิดสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มันผ่านมาวันหนึ่งคืนหนึ่ง ด้วยเหตุผล คิดได้จะคิดเรื่องอะไรเชิญคิดเลยแต่ต้องคิดแบบมีเหตุผลนะ คิดเสร็จแล้วแยกพวกด้วยไอ้ที่คิดไปนะเป็นบุญหรือเป็นบาป เป็นกุศลหรืออกุศล เป็นดีหรือเป็นชั่ว ถ้าพิจารณาอย่างนี้คนคิดจะได้ปัญญา จะเกิดปัญญา วิปัสสนาทำให้เกิดปัญญา ปัญญาทำให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่พ้นเฉพาะบน โลกใบนี้นะ ตายไปแล้วก็พ้นจากทุกข์อีกไม่ต้องไปอยู่ในภพภูมิที่เป็นทุกข์ ปัญญานี่ช่วยข้ามภพข้ามชาติ แต่การที่จะมาทำปัญญาให้แตกฉาน ได้ชัดเจนนั้นต้องมาเกิดเป็นคน ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะเมืองมนุษย์นี่ มีโจทย์ หรือว่ามีสถานการณ์นั่นแหละ ที่จะทำให้เราได้นึกได้คิด หลายเรื่อง หลายอย่าง บาปก็ชัดเจน บาปจนคนคิดไม่ถึง ว่าอยู่ๆขึ้นมา แม่ที่เลี้ยงมันมาเนี่ย ถูกมันฆ่าตายอย่างเงี้ย อุ้ยหาที่ไหนไม่เจอแล้ว การเนรคุณอันที่สุดถึงขนาดเนี้ยมีที่เมืองมนุษย์อีกเหมือนกัน ลูกฆ่าแม่ฆ่าพ่อ ลูกด่าพ่อด่าแม่นี่นะ จะเจอได้บนเมืองมนุษย์ต้องมาเป็นมนุษย์ถึงจะเจอ บาปชัดๆชนิดนี้มันมีที่นี่ ก็เลยว่าโอ้ ทำไมต้องมา วัด มาวัดจิตวัดใจวัดบุญวัดบาป ต้องมาวัดกันที่มนุษย์โลก ใครจะเลือกทำดีได้เลย เกิดมากำพร้า พ่อแม่ก็ไม่มี คลอดเสร็จก็ทิ้งเลยไปตามกองอยากเยื่อ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ คนอื่น เขาเข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยใครจะรักลูกเท่ากับพ่อแม่ไม่มี แต่นี้พ่อแม่ไม่มีเสียแล้ว โอ้ยังมีคนอื่น เก็บไปเลี้ยง ก็ไม่รู้ล่ะ ในเมื่อเขาไม่ได้รักอะไรมากมายก็จะเลี้ยงทิ้งๆกว้างๆแต่โอ้ในฐานะที่มีความดีให้ทำ ก็ยังเป็นคนที่ทำดีได้ ไปทำความดี สร้างฐานะของตนเองขึ้นมาจากเด็กกำพร้ากลายเป็นเศรษฐีก็มี กลายเป็นพระอรหันต์ก็มี กลายเป็น ราชบุรุษคนของพระราชา เป็นหมอหลวงเนี่ยหมอชีวก เห็นไหมหมอชีวกในกำพร้ามานะ ทำดีจนถึงที่สุดได้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้สร้างบุญสร้างกุศล คนที่มีพ่อแม่เลี้ยงที่ได้ดีไม่เท่าท่านก็มี ก็เลยว่าโอ้เมืองมนุษย์นี่ มันมีที่สุดของที่สุด อยู่ที่นี่ทางนั้นเลยหนอ ความดีอันมีถึงที่สุดก็มีให้ทำที่นี่ด้วยกายมนุษย์นี้ ความชั่วก็เช่นเดียวกัน จะก่อกรรมทำชั่วกันนี่แหละ รีบๆทำซะตอนเป็นมนุษย์นี่แหละ มันมีหลายอย่างให้ทำ แต่ไม่รู้ในเมื่อทำชั่วนี่กรรมมันจะตามไว ทำไม่ได้กี่อย่างนั่นแหละ มันตัดรอนชีวิตตายซะก่อน ดังนั้น ถ้าเราไม่ได้วิปัสสนาไม่ได้ตรึกตองวิมังสา มันก็เหมือนกับมันก็เห็นธรรมดาไว้เกิดมาก็งั้นๆน่ะ เสียดาย ไม่มีใครบอกวิธีคิด วิธีวิปัสสนาให้แจ่มแจ้ง ว่าอะไรควร ที่จะกระทำ อะไรควรที่จะเว้นกระทำ งั้น ติดตาม พระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆเถอะ วันใดวันหนึ่งก็คงจะได้ยินคำสอน ได้ฟังคำสอน แล้วก็เอาไปอบรมตนเองจะได้ใช้ชีวิตให้ถูกตรง และก็จะ ผล จะได้รับผลคือไม่ต้องกลับมาเกิดลำบาก ลำบนอีก รับพรจากการได้ถวายทานบารมี อุทิศส่วนของความดีที่ทำในเช้านี้สดๆเลยเนี่ย ให้กับเปตาชนให้จิตทั้งหลาย มีสิทธิ์มีส่วนได้ ทั่วกัน เขาได้ไปเขาจะไปเปลี่ยนภพภูมิ ให้สุขสบายขึ้น แล้วเขาก็จะรักคนที่อุทิศบุญให้เขาสิ โอ้ยคนนี้นะ เราเองนะทำไม่ได้แต่คนคนนี้มนุษย์คนนี้ทำแล้วยกให้เรา ยกผลบุญให้เรา เขาก็เลยตามอารักขา มนุษย์ที่ยกบุญให้ เขาเลยเรียกว่าเป็นคนที่มีเทวดาคุ้มครอง เพราะเปรตนี่เขาเปลี่ยนไปเป็นเทวดาได้เลยนะ พัดชั้นไปได้เลย เลยจากมนุษย์ก็ได้ มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ นะ ยะถาวารีวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวโนสุขัง พะลัง